โกมาแบ่งทีมกันเร็วแบ่งทีมเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้พบกับ ทีมฟุตบอลห้วยยาง เอฟ ซี นะครับ วันนี้เรา มี นัดกันทุกวันนะครับที่สนามนปปสพสองนะครับ หน่วยป่าไม้หน่วยป้องกันและปราบปราม ป่าไม้ที่สองนะครับเอาวันนี้ มาดูทักษะของนักฟุตบอลครับนี่คือเจ้าบัตครับเจ้าบัตบอลโชว์นิดนึง เอาละครับตอนนี้ก็แบ่งทีมกันนะครับกำลังคุยกันตกลงกันว่า จะพนันเดิมพันกันเท่าไหร่ เราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแต่ว่า เออ ติดไปนมนิดหน่อย วันนี้มุมกล้องอาจจะ มืดไปนิดนึงนะครับ ย้อนแสงหน่อยครับ กว่าจะเริ่มกันได้ก็โตเตโตเตกันไปก็จะมืดแล้วครับ สนามตรงนี้ครับสนามน้ำจะท่วมทุกปี แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกครับ เริ่มการแข่งขันนะครับ ลุงทิศครับคนลุงทิศต่อลูกส้นให้อาร์ตอาร์ตส่งให้พีครับ พีส่งให้อาร์ต เล่นบอลอย่างกับเต่าคานนะครับตอนนี้ช้าเล่นช้าๆเนิบๆสนุกเอา เปลี่ยนบอลครับบอลอ่อน ลูกฟุตบอลรั่วนะครับเปลี่ยนลูกใหม่ บอลมาแล้วครับเปลี่ยนเรียบร้อยเอาอาร์ตเปิดให้ลุงทิศ ลุงทิศวิ่งขยกขยกยิงครับลูกนี้ยิงเข้าไปครับ ยิง ยิงออกก็ต้องไปเก็บนะครับยังไม่ได้ยืดครับยิงแล้วก็เจ็บขาครับ เจ้าเออ จะบัดครับจะบัดยิงโอ้โหลูกนี้ยิง ผ่านหน้าประตูออกไปนะครับยิงเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไปเก็บนะครับ ตามธรรมเนียมของสนามฟุตบอลเรา จะได้เปิดโดยทีม ทิศครับส่งให้ใครวะไอ้บอสอะไอ้บอส บอสค่อยๆส่งส่งให้อาร์ต อาร์ตนี่เป็นเด็ก ของสวนกุหลาบครับอีคิวอีคิวส่งให้อาร์ต อ้าวเจ้าเจนครับไอ้เจนครับเด็กปหนึ่งนะครับคนนี้เสื้อน้ำเงินยิงเจ้าเจนยิงครับ เตะทิ้งครับอ้าวเจ้าแก้วเจ้าแก้วหลุดมาเจ้าแก้วยิงครับลูกนี้โอ้โหบอลหลุดออกหลังไปนะครับ บอลหลุดออกหลังไปก็ไปเก็บเหมือนเดิม เจ้าพีนะไปเก็บส่งให้เจนไอ้เจนเด็กปหนึ่งครับ เอา กล้องเป็นไง เปลี่ยนมุมกล้องนะครับถ้าให้มุมกล้องมาชัดเอาเปลี่ยนมามุมนี้ครับเจ้าอัดยิงครับ เจ้าอัดยิงไม่เข้านะครับตอนนี้ ตอนนี้มุมกล้องยังไม่เข้าที่ครับเมื่อไรจะเข้าที่ครับมุมกล้อง ตอนนี้ได้เตะมุมนะครับ ทีมลุงทิศได้เตะมุมครับส่งเข้ามาผ่านเข้ามาส่งเข้ากลางหลุดนะครับลูกนี้จะบัดหลุดไปครับจะบัดหลุดไป มองไกลจะบัด ไม่ คุกคิกคุกคิกอยู่ครับ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ยิงครับ เอามุมกล้องว่าไงกล้องยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> กล้องยังตั้งไม่เสร็จตาลายครับ นะครับ แต่เตะมุมครับจะบัดเลี้ยงตัดเข้าใน จะยิงครับไม่ยิงครับทำท่าหลอกครับกล้องก็ยังไม่เสร็จเอายิงลูกนี้ยิงออกไปครับเก็บสิครับรออะไรล่ะครับ วิ่งไปเก็บครับ คนที่อยู่อ้าวกล้องก็ยังไม่เสร็จนะครับ อ่าตอนนี้ลงทิศปรับกล้องเรียบร้อยแล้วอ้าวแต่งตัวยังไม่เสร็จ ถูกรองเท้าอยู่ครับลุงทิศอ้าวบอลก็เตะกันไป อ้าว มาดูกันต่อนะครับฟุตบอล ใครบ้างก็ไม่รู้มองไม่เห็นอ้าวไอคิวไอคิวไอแก้วเนี่ยแก้วส่งไอคิว แก้วเลี้ยงมา เดี๋ยวโดนลุงทิศตัดได้อ๋อลุงทิศตัดไม่ได้อ่ะพีเตะผิดครับลูกนี้พีเตะผิดครับ จะบัดยิงเข้ามา จระกุ้งยิงไม่โดนครับลุงทิศเข้ามาแย่งลุงทิศแย่งไอเบส ไอเบสว่าไงไอเบสวิ่งดึงครับ ไอบัดบัดเตะอัดไอคิว ไอคิวเลี้ยงลบเข้ามาติดทรกุงทรกุงตัดได้ไม่ได้ครับ ทรกุงทรกุงเลี้ยงทรกุงทำหลุดไปไอพีตัดได้นะครับเจ้าพีครับ พีโยน โยนไปไหนวะนะมองไม่เห็นนะครับโอ้โยนให้ไอติดไอเบสนะครับ พีพักอก ยิงครับลูกนี้ยิงอะไรก็ไม่รู้ยิงออกกลางออกป่าเข้าดงไปให้ลุงทิศ อ่าตอนนี้ จะบัดได้บอลนะครับ ตอนนี้ ยิงครับลุงทิศยิงอีกแล้วใช่ไหมไปเก็บบอลเหมือนเดิม อ่ะครับเอา ช่วงนี้ ช่วงลุงทิศเก็บบอลก็เดินเล่นกันไปแย่ตูดกันนะครับก็ดู อ่าบัดแย่ตูดไอคิวอ่ะอันนี้ต่อยกันเฮ้ยลุงทิศจะเก็บบอลอยู่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย ยอกกันนะครับอ่าลูกจะเปิดครับไอไอไอ ไอตาเปิดไอตาหลอกกับสับหลอก ไอตาเตะครับเตะออกไปครับให้ใครวะให้บัตรครับบัตรหลุดไป บัตรหลุดออกไปออกข้างไปนะครับลูกนี้ได้เตะมุมครับ สลับครับส่งเข้ากลางเล่นกับทรกุงบัตรได้บอลครับบัตรผ่านอาร์ตไหม บัตรจะเลี้ยงผ่านอาร์ตไหมไม่บานนะส่งครับ ส่งติด ติดใครวะไอเสื้อส้มไอบอสเอาบอลหลุดไปแล้วครับทางซ้ายไออาร์ตเลี้ยงเดียวอาร์ตเลี้ยงจี้ไปอาร์ตเลี้ยงไปยิงไม่เข้าครับลูกนี้ติดกำแพงครับ เอาภาพสะดุดภาคไม่ถูกเลยครับเอาสรกุ้งหลุดครับสรกุ้งสะดุดสรกุ้งยิงครับลูกนี้โอ้โหลูกยิงเข้าไปแล้วครับเป็นประตูนะครับลูกนี้ยิงลอดดัก ไม่ลอดดักครับยิง ผ่านไอเจนนะครับผ่านไอเจนตรงนี้ ตามธรรมเนียมครับ ตามธรรมเนียมของทีมเราก็ ถอดเสื้อครับ ลูกแรกถอดเสื้อครับ ลูกนี้ยิงผ่านเจ้าเจนนะครับเด็กปหนึ่ง ซึ่งเล่นพอใช้ได้ครับเล่นใช้ได้เลยล่ะเด็กปหนึ่งเล่นในขนาดนี้ก็เด็กโตครับ อายุ มากสุดในทีมก็สี่สิบสี่ปีครับผมเอง ส่วนรองลงมาก็สามสิบแปดครับส่วนเจ้าเจนนะเจ็ดขวบนะครับ ตอนนี้พับสะดุดครับพักไม่ถูกไปไปกันต่อเลย เปิดบอลมา เจ้าอาร์ตครับเจ้าอาร์ตแกเสื้อแล้วจำไม่ได้พักไม่ถูกอาจจะอาร์ตเลี้ยงติดครับ เลี้ยงติดไอ้ปูนครับไอ้ปูน ติดลุงทิศ ลุงทิศลุงทิศเลี้ยงไปส่ง ส่งตัดเข้ากลางใครวะไม่ได้ยิงครับลูกนี้ขึ้นไปแต่ไม่ได้ยิงครับโดนสกัดออกไปได้ จะได้เตะเข้ามา อ่ะลูกนี้เปิดขึ้นมาครับ ไอ้บอสส่งไอ้พีพีส่งไอ้บอสบอสหลุดไปครับ บอสหลุดไปบอสหลุดส่งตัดเข้ากลางลุงทิศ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 ยิงลุงทิศยิงไม่ได้ยิงครับง้างอย่างเดียวครับ เก็บไม่แตก สรกุงได้บอลครับสรกุง ตัดเข้ามาตัดเข้ากลางโยนตรงนี้ติดลุงทิศเลยครับลุงทิศอยู่ตรงไหนกับลุงทิศมีตลอดครับฮะ อ่ะใครได้บอลไอ้บอสไอ้บอสยิงติดนะครับโดนสกัดออกได้โดยไอ้ต้าครับ ภาคถูกบางผิดบางก็ไม่รู้นะครับมันไกลภาพมันเบลอครับ อาร์ตครับ ส่งออกข้างไปพลาดนะครับลูกนี้ไม่ได้ยิง อ่ะลูกนี้ฟาวมีการฟาวเกิดขึ้นแบบถีบหัวครับเจ้าคิวกระโดดเหยียบหน้าเน็ตครับ ดึง ไอคิวจะเล่นไอแก้วแต่แล้วครับ รุ่นเดียวกันไม่เป็นไรครับกระดูกเบอร์เดียวกันครับ ฟาวครับมีการ การโวยวายเกิดขึ้นฟาวครับลูกนี้ได้ฟาวครับเหยียบหน้าเน็ตครับ ยกเท้าสูงนะครับ ไอ้บัตรคอครับไอ้บัตรเดินไปคอ ให้กูให้กูกูยิงเอง ลูกเตะกินเปล่าครับ เล่นจะเล่นแบบไหนครับ ยังตกลงกันไม่ได้ครับ เรื่องแค่นี้ไม่น่าจะยากนะครับมันยิงไม่ได้อยู่แล้วโกลูนู อ่ะบอลเพิ่งมาครับโอ้โหเราบอลนี่เอง อ่ะเปิดง่ายๆสั้นๆนะครับ บัตรเลี้ยงจีมาหลอกส่งให้น้องครับปั้นน้องครับ น้องไม่ส่งครับไอ้บัตรล้มครับว่ามึงไปนอนอะไรตรงนั้นไอ้บัตร <laughs> ลุกขึ้นดิโอ้โหก็ไปกันยันได้แล้วมึงยังนั่งเล่นอยู่เลย ลุกเอาเขาจะยิงอยู่แล้วอ่ะลุงทิศลุงทิศไม่ยิงลุงทิศไม่ยิง ไม่ได้นะครับลุงทิศเลยอาร์ตวะไอ้อาร์ตนี่วะ แกเสื้อเหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกันครับภาคผิดอันนี้ลุงทิศอยู่ทางนี้ครับ ลุงทิศส่งให้พีง่ายๆนะครับพีเคาะขึ้นมาติดบอสบอสโดนตัดได้ไอ้ต้า ไอ้ต้าตัดได้ ไอ้ลีโอลีโอว่าไงไอ้ไอ้บอสดึง ตัวใหญ่ดีนักดึงไอ้ลีโอดึงคืนทำไม หลุดเฟรมไปนะครับตรงนี้ อ่ะ บอลส่งกลางให้ลุงทิศลุงทิศจะยิงเอาสะดุดสะดุดยิงยิงไหมยิง ยิงอย่างนี้ครับยิงให้เด็กมันดู ตุ้ม โกอยู่ทางนี้ลุง <laughs> ยิงไม่ตรงนะครับยิงออกไปครับแล้วก็ต้องวิ่งไปเก็บเหมือนเดิม แก้เข้านะครับเมื่อกี้ไออาร์ตนะครับเด็กต้นกุหลาบพอดีแก้เสื้อเหมือนกัน จอมเล็กกับภาคไปทุก เอามาเริ่มกันใหม่ครับเตะจากเขตประตูครับโดยใครวะไอ้เสื้อส้มไอ้ตา ไอ้ตาหรือใครวะไอ้ตาเนาะ ลีโอ ลีโอไม่เปิดครับวิ่งย่อๆมาทำท่าอ้าวหลอกไอ้ตาเปิดเปิดให้สรกุงสรกุง สรกุงว่าไงตัดเข้าในติดลุงทิศอีกแล้วครับลุงทิศวันนี้รับบทหนัก ไอพีพีเรียกเราเบส เลี้ยงตัดเข้าใน ส่งเข้ากลางให้ใครวะไออาร์ตไออาร์ตยิงไม่เข้าครับ โดนสกัดออกมาได้โดยไอเสื้อเขียวไอแก้วครับสรกุงหลุดสรกุงหลุดยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานนะครับโด่งข้ามคานไปเกือบพัดท่านะครับลูกนี้ลุงทิศปล่อยช่องไปเลยเลย บอลมาละเปิดโดยลุงทิศ ไออาร์ตใช่อาร์ตปะเออใช่อาร์ต อาร์ตขึ้นมา อาร์ตอาร์ตอาร์ตลมครับอาร์ตลมโชว์ครับวืดลื่นครับ <laughs> สะดุดแย่ครับแย่แลบลิ้นใส่สะดุดลม หลุดมาลุงทิศตัดบอลได้ลุงทิศว่าไงเรียกไปยิงครับลูกนี้เออยิงให้เด็กมันดูอย่างนี้ ยิงอย่างนี้ครับยิงแล้วก็ทำท่าเป๊ะๆหน่อยยิงเข้าข้างครับไม่เข้าครับ ลูกนี้ชนเข้าหน้าต่างนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ายิงให้เด็กมันดูครับเด็กมันไม่ยิงสักที ยิงโชว์ทีนะ อ่ะสรกุงเปิดมาไอ้แก้วเนี่ยวะไอ้แก้วเปิดให้ตา อาจจะไปบีบไม่ได้ลูกนี้บัตรลุดไป อย่าบัตรครับ อดีตสังกัดอาร์มี่ยูไนเต็ดครับจะบัตรตอนนี้อาร์มี่มัน ยุบไปแล้วก็เลย ยังเรียนต่ออยู่ที่เมืองกาญครับยังก็ยังเรียนอยู่จะบัตรลุดมาบัตรยิงติดลุงติดเลยครับ จะพี่จะพี่ลุดลุดล้มครับจะพี่พัวพันมาได้ ลูกนี้สรกุงยิงลอดดากลุงทิศไปเรียบร้อยครับ ดากเน่าเลยครับดากเหม็นครับ ลูกที่สองลุงทิศเซ็งนิดนิดครับไม่นิดเซ็งเยอะครับโวยวายลูกทีมที่หนึ่ง ต้องยืนเซ็งคำเอวเลย เด็กกระบนนะครับ ปล่อยลอดดากได้ไง <laughs> สองศูนย์นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ลอดดากไปเอาเริ่มต่อ เอาจะอัดจะอัดเลี้ยงอย่างเดียวครับส่งไม่เป็นครับเลี้ยงเลี้ยงแล้วครับสนามมันเล็กครับ ส่งให้ไอพี ใครวะไอคนนี้ไอคิวคิวคิวไว้คิวพันค่าส่งให้พีตอกสนให้พีพีส่งให้อัดสั้นๆอัดเลี้ยงจี้เข้าไปเลี้ยงจี้ไปยิงนะครับตรงนี้เข้าเปล่าวะ มันจะเข้านะ ไม่เข้าหรอก ไม่รู้สิช่างมันเถอะ อ่าเริ่มใหม่เริ่มเกมนะครับ จับแก้วครับ แก้ว แก้วแก้วหลุดมาไอ้บอสติดไอ้บอสครับบอสเลี้ยงไว้ติดเบ็ดเบ็ดติดพีพีแบกเสื้อไปด้วยถือเสื้อด้วย จำง่ายครับก็ดีเหมือนกันถือเสื้อกูจะได้พากถูก ทีมถอดเสื้อบางทีมันพากไม่ถูกครับ อ่าตอนนี้ครับ จะจะบัตรครับบัตรหลุดมาด้านขวาครับส่งเข้ากลางมาให้สรกุงสรกุงไม่ทันนะครับ ต้องไปเก็บบอลครับบอลออกไปไกล อ่ะหลุดไปแล้วครับอ้าวบอสตัดได้บอสตัดได้ บอสตรงเข้ากลาง กลางกะเล่นหนึ่งสองให้อาร์ตครับไม่ผ่านนะครับตรงนี้ บอลโยนไปโยนมาติดสรกุงอีกแล้วครับสรกุงหลุดสรกุงโดนไอ้ไอ้ไอ้เบสยิงฟอลเล่เข้าไปครับลุงนี้ลุงทิศพลาดอีกแล้วครับ ลุงทิศหรือใครวะนะ ลุงทิศหรืออาร์ตอาร์ตครับอาร์ตพลาดติด ใครไอคิวครับไอคิวคาดบอลนะครับ ตรงนี้ ไอ้ไอ้พัดไอ้เบสครับเบสวอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามครับอีกสิบสี่วันนะครับเราจะมาเล่นกันใหม่เพราะว่าเรา หลังจากวันนี้วันเนี้ยที่เราแข่งเนี่ย มีเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอันดับที่สี่นะครับ เลยต้องกักตัวกันทั้งหมด
ก็จบไปนะครับทีม
สิบสี่วันนะครับทุกคนครับในทีม
ตัวเก่ง ตามตีเสมอสามประตูต่อสามครับเพราะว่าทีมนั้นออกไปสองคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ดูต่อครับ วันนี้มืดละ ปกติจะเล่นมืดกว่านี้นะครับแต่นี้ เราก็ พ่นมันออกมาอย่างนี้ก็เลยเลิกกัน ไม่มีเวลาจำกัดครับ
สำหรับทีมฟุตบอลห้วยยางเอฟซีก็ขอขอบคุณท่านที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับ คลิปต่อไปครับอีกสิบสี่วันหลังจากกักตัวเสร็จเราก็จะมา ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ